สวัสดีครับ ผมนายวโรฒ อุดมสุข ชื่อเล่นชื่อเท่ครับ ปีนี้อายุ สิบเก้า ปี เป็นนักกีฬาเทนนิสโครงการ Sport Hero ครับ สังกัดทีมจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็มีซ้อมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ ซ้อมทุกวันวันละประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ ตั้งแต่มันจะแบ่งเป็นสอง section คือเช้ากับบ่ายครับ ตั้งแต่ แปดโมงถึง สิบโมง แล้วก็บ่ายสองถึงบ่ายสี่ครับ ก็แตกต่างกันครับ แล้วแต่ว่ามันจะใกล้ แล้วแต่ว่าใกล้จะมีแมตช์แข่งหรือเปล่า ถ้าใกล้จะมีแมตช์แข่งก็จะเป็นเล่นเซตซะส่วนใหญ่ครับ แต่จะเป็นเล่นแต้มส่วนใหญ่นะ ถ้าไม่ค่อยมีแมตช์ยังไม่มีแมตช์ก็จะเป็นซ้อมปกติครับ เออจุดเด่นนะฮะ ถ้าเรื่องการตีก็น่าจะโฟร์แฮนด์นะครับ จุดด้อยก็ที่อยากจะปรับแก้ตอนนี้มากๆก็เลยคือเสิร์ฟครับ ไอดอลครับโนวัคครับโนวัคโจโควิชครับ
เพราะอะไรครับ
เออชอบสไตล์การตีของเขาครับ เพราะว่า ดุดันดีแล้วก็ชอบการตีของเขาครับ ที่ผลงานที่ผ่านมาก็เป็นกีฬานักเรียนครับ ปีที่แล้ว ได้ เหรียญหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินครับ ผลงานที่ภูมิใจที่สุด ไอ ที เอฟ ครับ แข่ง ไอ ที เอฟ ที่ประเทศบรูไนครับ ตอนนั้นทำทำผลงานได้ดีฮะ แล้วก็ชนะมือหนึ่งของรายการด้วย ก็เลยภูมิใจ ก็อยากให้แฟนๆเทนนิสช่วยติดตามผลงานผม ผ่านทางเว็บลอนก็ได้ครับ หรือว่าอะไรก็ได้ เพราะว่า ส่งช่วยส่งแรงใจเชียร์ให้ผมแบบก้าวไปติดทีมชาติเร็วๆอ๋อ ก็อยากจะขอบคุณโครงการ Sport Hero ครับ ที่สนับสนุนโครงการดีๆขึ้นมา แล้วก็ให้เราได้ขยันฝึกซ้อมขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่า โครงการนี้ก็ ทำให้เราแบบ ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ แข่งกับเพื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ